หัวหุ่นของช่างชาญวันนี้ครับ ผมยาวเฟ้อมาเลย โจทย์ที่ได้คือต้องการสั้นจัดทรงง่ายใช้ชีวิตสะดวกนะครับ ช่างชาญก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ไปทำงานเมืองนอกมาแทบครึ่งชีวิตนะครับ ไปมาไปมา แต่ตอนนี้กลับมาเรียนตัดผมชายเพื่อจะอยู่เมืองไทยยาวแล้วนะครับผมมาดูเลยครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะแนะนำให้ ตรงจุดไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะสาธิตแนะนำแล้วก็ให้นักเรียนทำตามแบบนี้เลยนะครับผมช่างชาญก็มาเรียนกับผมได้ประมาณ สาม อาทิตย์แล้วนะครับผมเดี๋ยวมารอดูผลงานช่างชาญกันนะ นี่เลยครับ ได้ฝึกตัดหัดจริงทุกวันนะครับ สอนให้ทุกอย่างทุกแนวนะครับ ตั้งแต่ทรงมาตรฐานจนถึงทรงแฟชั่นนะครับ หลักสูตร สอง เดือนการันตี เป็นช่างมืออาชีพได้แน่นอนครับผม นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ได้ทำทุกขั้นตอนนะครับ อ่า นี่เลยครับ ผลงานของช่างชาญครับ อ่า สวยงาม เปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนวให้ หนุ่มขึ้นปีกเป็นกองเลยครับผม